กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับพระเครื่องบ้านนานะครับ อี พี ที่สามนะจ๊ะ อี พี นี้เป็น อี พี อี พี ที่สามนะครับ มีรายการละ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะ สี่รายการท้าย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ ห้าร้อย บาท เจ็ดรายการนะครับสามร้อย บาท ยี่สิบห้า รายการนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ พระเครื่องบ้านนานะครับ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสี่ หกแปดแปดสี่ นะครับ หรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสี่ หกแปดแปดสี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ อ่า หนึ่งรายการนะครับ โอนส่งฟรีนะครับปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะครับ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทุกกรณีนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณรายการละ สามร้อย รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่สองนะครับ เป็นพระปิดตานะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกกรณีนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ รายการละ สามร้อย รายการที่สามนะครับ เจ้าสัวนะครับรายการที่สี่นะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อสำริดนะครับรายการที่ห้านะครับ สามร้อย รายการที่ห้านะครับ พระปิดตานะครับรายการที่หกนะครับหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ สามร้อยรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สิบนะครับ รายการละสามร้อยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ข้างหลังเขียนว่านเรศวรนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ ครู่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสามร้อยบาทรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ พระอุปคุตนะครับ รายการที่สิบหกนะครับสามร้อยบาทรายการที่สิบหกนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ รายการที่ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ รายการละสามร้อยรายการที่สิบแปดนะครับ พระปิดตาสามเกลอนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ สามร้อยรายการที่สิบเก้านะครับ สามร้อยรายการที่ยี่สิบนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ สามร้อยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อกันนะครับ สามร้อยรายการที่ยี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับ ข้างหลังเกราะพงันนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ สามร้อยรายการที่ยี่สิบสี่หลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระพุทธชินราชวัดโพธารามนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการละห้าร้อยนะครับ ยี่สิบหกนะครับ ขออภัย ยี่สิบหกนะครับ ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปนะครับ ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ กรรมการนะครับ ข้างหลังกรรมการนะ ห้าร้อยรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ห้าร้อยรายการที่สามสิบนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อกะไหล่ทองนะครับ ต่อไปห้าร้อยรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ หลวงปู่ทวดเบตงนะครับ วัดช้างให้นะครับ มีกิ่งนะครับ องค์นี้มีกิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ รายการละเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอลงรักถักเชือกนะครับ เจ็ดร้อยบาทรายการที่สามสิบสองนะครับ รายการต่อไปแปดร้อยบาทนะครับ มีดนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับแปดร้อยบาทนะครับ มีดสาลิกานะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการนี้เก้าร้อยบาทนะครับ เหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ สยามมินนะครับ ขอบสตังค์นะครับ ขอบเฟืองนะครับ รายการนี้เก้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบห้า รายการสุดท้ายนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับ เหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปนะครับ เหรียญใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญนี้นะครับ มีภาษาอังกฤษด้วยครับตรงนี้นะ เสด็จกลับจากยุโรปนะครับ รศหนึ่งสองหกนะครับ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ รายการที่สามสิบห้า หนึ่งพัน บาทนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่คือช่องทางการติดต่อหรือขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสี่ หกแปดแปดสี่ นะครับ หรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสี่ หกแปดแปดสี่ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ